ปุ๋ยเนี่ยถือว่าประหยัดนะครับถือว่าประหยัดมาก ไม่ค่อยได้ใส่เยอะ
ก็คือถ้าเกิดว่าอินทรีย์เคมีตอบโจทย์ก็คืออาจจะ ใช้เคมีให้น้อยลงใช่ไหมคะต่อไป
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับว่า จุดไหนที่จะเป็นจุดพอดีระหว่างอินทรีย์เคมีร่วมกับเคมีนะครับผมก็จะขอใช้ แนวทางนี้ในการทำไปก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่ไปเคมีล้วนแล้วก็ไม่ไปอินทรีย์ล้วนนะครับผม
พี่นัทคะ
ครับผม
EP นี้เราก็จะมาคุยเรื่องการใส่ปุ๋ยทุเรียนกันค่ะ ต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ
ครับ
ช่วงนี้ทุเรียนกำลังติดผล พี่นัทใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยชนิดไหนคะสูตรอะไร
แปลกใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าต้นเล็กที่ปลูกใหม่ก็มี
ใช่
ยังไม่ออกลูกต้นลูกเล็กก็มีลูกใหญ่ก็มี ครับเวลาการใส่นะครับถ้ามันอยู่ระยะที่อยู่ประมาณ1เดือนนะครับสำหรับต้นเล็กหรือเดือนครึ่งนะครับผมก็จะใส่1รอบแต่ปุ๋ยที่ใส่จะเป็นคนละสูตรกับ ต้นที่มีลูกนะครับอย่างต้นเล็กเนี่ยเวลาเราเดินมาใส่แล้วก็จะวันเนี้ย เรามาเปิดน้ำสักวาล์ว2วาล์วนะครับเราก็ไล่ใส่สูตร633อะมิโนฮิวมิกฟูวิกครับเราก็จะใส่ไปพร้อมกันหรือถ้าท่านอื่นมีปุ๋ยตัวอื่นนะครับก็แนะนำอย่างนี้นะครับต้นทุเรียนที่เป็นไซส์ต้องการบำรุงการเจริญเติบโตนะครับทางกิ่งก้านใบก็แนะนำเป็นตัวหน้าสูงครับผมส่วนบางต้นของผมที่มีลูกขนาด เล็กอยู่ขนาดกลางอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะให้ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่ง เป็นต้นลูกใหญ่ก็จะให้อีกสูตรหนึ่งแต่อันนี้จะไม่ใช่เดือนละครั้งอันนี้จะเป็นอยู่ประมาณ 10-15 วันครั้งก็ตามระยะของเขา ครับก็จะให้อยู่ตามนี้ส่วนเรื่องของการให้น้ำผมสามารถเปิดให้ไปพร้อมๆกันได้เพราะว่าตอนนี้ระยะของลูกแต่ละรุ่นกับต้นทุเรียนเล็กสามารถไปด้วยกันได้แล้ว แล้วก็ช่วงนี้ที่สำคัญมันมีฝนมาช่วยหลายรอบแล้วก็เลยไม่ห่วงแล้วเรื่องใบเพราะเข้ามาแน่นอนแล้ว <laughs> ไม่มีแตกเยอะไปมากกว่านี้แล้วครับผม
เราให้เหมือนกันไม่ได้เหรอคะทั้งแปลงปุ๋ย
ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าต้นที่มีลูกเราไปให้ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงๆก็จะทำให้ใบอ่อนมาแต่ไม่ส่งผลดีกับ คุณภาพของลูกกลับกันถ้าเราจะเอาปุ๋ยต้นที่มีลูกพวกสูตรสูงๆพวก15 5 20มาใส่กับต้นทุเรียนเล็กที่ยังไม่ออกผล ก็จะทำให้ต้นทุเรียนตรงนี้มีการเจริญเติบโตที่ลดลงนะครับผม เพราะว่าเหมือนให้ไปแล้วเขาไม่ได้ใช้ธาตุอาหารตัวนั้นๆหมด ก็จะสะสมอยู่ในดินนะครับ
แล้วอย่างต้นเล็กที่ยังไม่ออกผลล่ะคะพี่นัท
ต้นเล็กที่ยังไม่ออกผลก็จะให้เป็นตัวหน้าสูง เช่น633 2577นะครับใส่ได้เลย ครับ933ก็ได้1236ก็ได้นะครับในการใส่ ก็คือ การใส่ปุ๋ยเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เราดูแบบนี้บางทีเราซื้อปุ๋ยมานะครับใส่ไป2ครั้ง3ครั้งไม่เห็นความแตกต่างไม่เปลี่ยนแปลง ก็แนะนำให้เปลี่ยนนิดนึงนะครับหรือให้หาตัวมาเพิ่มมาประยุกต์ใช้ในการผสมกันเช่นเราหว่านตัวนี้ไปแล้วมันไม่กระเตื้องทำไมมันไม่เขียวเลยทำไมมันไม่ถอดยอดท่านลองปรับสภาพดินนะครับโดยการหาสารปรับสภาพดินนะครับหรือยิปซัมหรือโดโลไมต์นะครับมาช่วยเขานะครับต้นละประมาณสักครึ่งกิโลหว่านบางๆหรือ1กิโลนะครับขึ้นอยู่ว่าขนาดต้นนั้นน่ะมันเล็กมันใหญ่แค่ไหนไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วใส่ไป3รอบ4รอบ5รอบมันก็ยังไม่โตมันก็ยังไม่ต่างใบก็ยังเล็กเหมือนเดิมออกยอดก็ไม่ค่อยออกเราก็ต้อง ปรับปรุงคิดเปลี่ยนแปลงนะครับต้องไปหาสาเหตุว่ามันไม่ออกเพราะอะไรก็ลองตรวจสอบค่าดินดูนะครับ ถ้าค่าดินมันไม่อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.8 6.7 อะไรก็แล้วแต่ แล้วมันไม่ค่อยงามท่านต้องปรับปรุงเรื่องดินก่อนเพราะว่าดินที่ค่า pH 3 4 ไม่ถึง 5 จะทำให้ธาตุอาหารต่างๆเนี่ย ไม่ ย่อยสลายจะถูกตึงไว้ ก็ควรจะหาตัวที่มาปรับค่า pH เพื่อที่จะให้ปุ๋ยต่างๆนั้นย่อยสลายแล้วให้ทุเรียนสามารถดูดเอาไปกินได้นะครับทั้งอินทรีย์วัตถุต่างๆจุลินทรีย์ต่างๆในดินที่มีประโยชน์นะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยย่อย เรียกว่าปุ๋ยและกันที่อยู่ในดินนะธาตุอาหารที่อยู่ในดินนั้นให้ต้นทุเรียนได้กินอีกทีหนึ่งนะครับผม ของผมช่วงนี้ก็ ปัญหาที่จะเจอต่อไปนะครับใบแก่จะเริ่มจะใกล้แก่แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับถ้าหมดฝนเนี่ยหมายถึงว่าหมดสงกรานต์ถ้าฝนทิ้งช่วงร้อนจัดๆอาจจะต้องมีการตรวจดูแล้วก็ฉีดยาไรแดงอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าระยะนี้ถ้ามีไรแดงลงนะครับก็จะส่งผลกับการเจริญเติบโตของลูกของผลทุเรียนได้เหมือนกัน ครับอันนี้ก็ยังไม่ได้แขวนเลยครับยังไม่ได้ขึ้นไปโยงลูกเลยนะครับเพราะว่าลูกยังมีขนาดเล็กแล้วก็ต้นก็ไม่ได้สูงมากนะครับต้นนี้ก็มีตัวอื่นบังก็คิดว่าห่อต้นที่ลูกลอยๆห่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ค่อยมาห่อใหม่
พี่นัทคะส่วนใหญ่แล้วที่สวนของพี่นัทใช้เป็นปุ๋ยยี่ห้ออะไรคะ
ครับ ของผมใช้เป็นตอนนี้ก็ใช้มาเป็นอินทรีย์เคมีเยอะ เป็นของสิงโตน้ำเงินนะครับสังเกตดูนะครับทุเรียนของผมเนี่ยก็คือ บริเวณพื้นที่หญ้าค่อนข้างเขียว ต้นทุเรียนของผมลูกอาจจะไม่ดกมากหรืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าก็เต็มต้นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ใบของผมค่อนข้างหนา ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ ปีนี้เพิ่งเอามาใช้ปีแรกดูระยะเนี่ยต้นมันสมบูรณ์แต่ว่า ลูกมันน่าจะมีมากกว่านี้แต่อันนี้เป็นปีแรกของเรานะครับเดี๋ยวปีต่อไปมาดูกันอีกทีนึงครับว่ามันจะดกกว่านี้ไหมนะครับแต่เรื่อง ปุ๋ยเนี่ยถือว่าประหยัดนะครับถือว่าประหยัดมาก ไม่ค่อยได้ใส่เยอะ
ก็คือถ้าเกิดว่าอินทรีย์เคมีตอบโจทย์ก็คืออาจจะ ใช้เคมีให้น้อยลงใช่ไหมคะต่อไป
ใช่ครับใช้ช่วงจำเป็นที่ว่าเรายัง อาจจะยังไม่เก่งเรื่องของการใช้อินทรีย์เคมีในการทำดอกก็อาจยังจะต้องอาศัยพวก824อยู่บ้าง
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเขาก็สามารถใส่ร่วมกันได้
ใช่ครับใส่ได้ ครับบริเวณนี้เนี่ยผมให้ดูอีกอันนึงนะครับนี่ทางด้านนี้นะครับ ผมปลูกติดอยู่กับแปลงขนุนนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ เรามันก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ทุเรียนกับขนุนนะครับ แต่ว่าผมก็แก้ปัญหาเรื่องรากของต้นไม้ที่ใหญ่กว่านะครับ เข้ามาแย่งอาหารของทุเรียนโดยการขุดเป็นร่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราเองก็ปลูก ต้นทุเรียนห่างจากพื้นที่ของเราอยู่ประมาณ3 เมตร ซึ่งต้นทุเรียนเราก็ไม่สามารถจะยื่นกิ่งออกไป เพราะว่ากิ่งขนุนเขาอายุประมาณ 20 ปีมันโตไวกว่าครับ มันก็ออกมาหา แบบนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการ ตรงไหนมีความชื้นนะครับ รากของต้นไม้เขาก็ต้องการดูดอาหาร ต้องการอยู่รอดมันเป็นเรื่องปกติครับ เขาก็จะยื่นออกมา ลักษณะแบบนี้ ครับ บางคนถามว่าต้นทุเรียนเสริมรากดียังไงลองดูครับต้นทุเรียนเสริมรากของผมที่ดูมาก็เป็นเสริมรากเกือบทั้งหมดเลยนะครับแปลงนี้ อันนี้ให้เห็นชัดนะครับ เพิ่งเจอ3รากเห็นชัดๆครับคราบสีดำอันนี้ก็คือคราบของตะไคร่น้ำนะครับ ที่เกาะกิน จากน้ำที่โดนโคนต้นนะครับ น้ำก็เป็น3หัว ครับ อันนี้ก็อยู่ระยะที่ประมาณสัก65-70 วันแล้วนะครับ บางรุ่นลูกเล็กก็อาจจะอยู่ประมาณ55 วันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะ ทำการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ เป็นสูตร กลางท้ายสูงหน้าหลังสูงนะครับ กลางต่ำ ทั้งหมดนี้ก็ เป็น อินทรีย์เคมีนะครับ ประมาณ 80-90% นะครับ เคมีปุ๋ยเคมีนะครับ ก็มีเพียงประมาณ 10% นะครับ เพราะว่า อยากจะ ไม่อยากให้ดินเสียนะครับ เพราะว่าบางครั้งเคยมีปัญหาเรื่องดินนะครับ เรื่องดินเสีย เรื่อง ระบบรากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับว่า จุดไหนที่จะเป็นจุดพอดีระหว่างอินทรีย์เคมีร่วมกับเคมีนะครับ ผมก็จะขอใช้ แนวทางนี้ในการทำไป ก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไม่ไปเคมีล้วนแล้วก็ไม่ไปอินทรีย์ล้วนนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่แตกใบอ่อนนะครับ แล้วก็หลุดร่วงเยอะเลยครับต้นนี้ จากตอนนั้นที่ลูก ติดเยอะพอสมควร ครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก20ลูกนะครับผมใบอ่อนแตกเยอะมากเลยครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมก็ขอ พาชมเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ อยากลดต้นทุนนะครับในการปลูกสวนทุเรียน ก็สามารถใช้ดินในพื้นที่ของตัวเองจัดการด้วย วิธีการง่ายๆ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากมาก เหมือนของผมวันนี้ก็ทำได้ แต่ที่จะต้องเป็นที่ดอน แต่ถ้าจะให้ดีของผมสักนิดนึงนะครับ ควรจะปั้นโคกสัก 30 เซนนะครับ ความสูงกว้างสักแค่2 เมตรครึ่ง 3 เมตร อย่างนี้ก็ได้ก็ไม่ใช้ดินเปลืองเยอะ ก็ใช้ดินในพื้นที่สวนของเรานะครับ โดยการใช้แมคโครต้อมๆเกาๆมาเป็นโคก แล้วก็ขุดหลุมปลูกตรงกลางเลย แบบนี้ก็จะประหยัดต้นทุน ระบบน้ำนะครับ การฝังมีข้อดีนะครับ คือท่อน้ำจะไม่แตกง่าย จะไม่ชำรุดเสียหายง่าย ตัดหญ้าก็ง่าย แต่ ต้นทุนในการขุดร่องขุดฝังอะไรนี้ก็จะเพิ่มแต่เป็นการทำงานครั้งเดียวที่จบ การทำงานครั้งเดียวให้จบนะครับทำสวนทุเรียนก็คำนวณเลยนะครับ ว่าท่านจะปลูกกี่ไร่มีทุเรียนกี่ต้น ไฟของท่านเป็นกี่เฟสน้ำดีไหมนะครับ จะใช้ท่อขนาดไหนปั๊มขนาดไหนก็คำนวณให้สัมพันธ์กัน จะทำงานช้างานเร็วขึ้นอยู่กับท่านวางแผนนะครับ เอาแบบเปิดทีเดียว 100 ต้น หรือเปิดทีเดียว 200 ต้น เปิดทีเดียว 500 ต้น1,000 ต้น ก็คำนวณท่อคำนวณอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแก้ไขปัญหาทีหลัง ครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ EP นี้